สวัสดีครับผมแซมไซแม่ป่าบางปะโอนสุภูสุคนครับ เป็นการตกตะกร้าครับ พามาชม เขาหน้าแป้งหน่อยภูขาหลังจากที่ ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะ สูตรรอบแรกยูเรียผสมสูตรเสมอครับ กับที่นาบ่าวจิตที่ใช้ผงดำเนาะนี่ครับ ผ่านไปแล้ว สี่ห้า วันเนาะ ผ่านไปแล้วประมาณ สี่ห้า วันครับนี่ นี่คือนาที่ใช้ผงดำแล้วก็ยูเรียเพียวๆครับเขาบ่าวจิตใช้ผงดำฉีดพ่นครับ ข้าวบ่าวจิตนี่ใช้ผงดำฉีดพ่นเนาะ ใบก็ บ่เชิงว่าเขียวดอกครับ มันก็มียูเรียรอบแรกเนาะ แล้วก็ฉีดพ่นผงดำ ตอนนี้เขาเพิ่นกะ มันจะเป็นเชื้อราหลายครับนี่ใบ เป็นโรคเชื้อราเลยครับนี่ ตอนแรกเพิ่นสูบน้ำใส่ไว้เนาะขังไว้ตอนนี้เพิ่นก็ปล่อยให้น้ำมันแห้งครับ แต่ว่า หนอนเชื้อรา ใบกีบเหลืองนี่ก็ เต็มนาเลยครับนี่ ที่ใช้ผงดำแล้วก็ ยูเรียหว่านรอบแรกเนาะ ผืนนาผืนนี้ ชุดนี้คือใช้ผงดำแล้วก็ยูเรียรอบแรก ตอนนี้ก็มาชมนาผู้ขาครับ นาที่ใช้ยูเรียแล้วก็ใช้ สูตร เสมอเนาะยูเรียแล้วก็สูตรเสมอครับนี่ต้นข้าว ต้นข้าวก็จะแตกกีบแตกกออย่างเงี้ยครับผมปล่อยให้น้ำมันแห้งได้ ประมาณ สามสี่ วันแล้วครับนี่ ให้น้ำมันแห้งผมใช้สูตรยูเรียผสมเสมอเนาะ สูตรเสมอ ข้าวก็จะมีเชื้อราอยู่ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าหน้า เท่านา ที่ฉีดผงดำเนาะ พอดี เอฟ ซี บอกให้ผมฉีดอะไรนะ สารอะไรนะสังกะสีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละผมก็ไม่ได้ฉีดครับ พอดีผมปล่อยน้ำแห้งแล้วก็ปล่อยให้ข้าวมันแตกกอก่อนแล้วค่อยเอาน้ำเข้าเนาะ สำหรับนาน้อยผืนนี้ ตอนนี้ก็ ถือว่าสวยสดงดงามครับสูตรเสมอ ก็ใช้ ยูเรียผสมเนาะแล้วก็ปล่อยน้ำแห้ง ข้าวก็ได้แตกกีบแตกกอเนาะปล่อยน้ำแห้ง ก็ขึ้นมาก็ ไม่เชิงว่าเป็นนาหวานเนาะ ใช้ก้ามาดำมาเลยครับ นาก็ เป็นลักษณะนี้เนาะ มันก็ไม่เชิงว่าเขียวปีเนาะมันก็มีติดเหลืองบ้าง มันก็มีใบ ออกที่ แบบ มีติดเหลืองมีใบเหลืองใบ นั่นด้วยครับนี่ก็ เดี๋ยวรออีกสัก สามสี่ วันครับจะเอาน้ำเข้าแล้ว น้ำเข้าอีกรอบหนึ่งเนาะ หรือว่าจะสูบน้ำหรือว่าจะใช้คลองน้ำก็ยังไม่รู้ครับนี่ ตอนนี้ก็พามาชมข้าวที่ ใช้ยูเรีย สูตรเสมอเนาะ นี่ครับปัญหา นี้ไม่ใช่ข้าวนะครับหญ้าหญ้ากีบแดงนี่ นี่หญ้าครับเนี่ย ตัวนี้หญ้า อู้ นี่ครับ นี่ครับเริ่ม ขยายขึ้นเยอะแล้วเนี่ย หญ้า หญ้ากีบม่วง ตอนนี้น้ำนา ผมก็แห้งครับปล่อยให้น้ำแห้งเนาะ เดี๋ยวสักพักก็จะได้ดึงน้ำเข้า แล้วก็ ก็ข้าวอยู่ประมาณ เดือนกว่าแล้วครับเลยเดือนครึ่งแล้วมั้งเนี่ย จะเข้า เลยเลยเดือนครึ่งแล้วเนาะข้าวเนี่ย แต่ก็ว่าปล่อยให้น้ำแห้งแล้วก็เผื่อข้าวจะได้แตกกีบแตกกอเนาะ ก็รอเดี๋ยวเอาน้ำใส่อีก ตอนนี้ ก็มีแค่ปัญหาเชื้อราเนาะ เชื้อรา นาที่ใช้ยูเรียแล้วก็ใช้ผงดำฉีดนี่ มอง ใบกีบเหลืองทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เนี่ยใบกีบเหลืองทั้งนั้นเลย ต้นข้าวเป็นเชื้อราเนี่ย ใบกีบเหลืองทั้งนั้นเลย ต้นข้าวเป็นเชื้อรา ตอนนี้ก็ มาดู ข้าวที่ใช้ปุ๋ยสูตร เสมอครับ พ่น เอ้ยพ่น หวานเนาะ หวานสูตรเสมอผสมยูเรีย หวานแล้วก็ปล่อยให้น้ำแห้งครับ เดี๋ยวจะน้ำเอาน้ำเข้าอีกรอบเนาะ เดี๋ยวรอติดตามกันต่อ ตอนนี้ก็ข้าวผ่านไปจะจะสองเดือนละ เดือนกว่าแล้ว ตั้งแต่ กลางธันวาเนาะ จะสิ้นเดือนธันวาหกหก แล้วก็มาต่อเดือนมกราหกเจ็ดเนาะ ตอนนี้ก็เดือนกุมภาเนาะ ก็ผ่านไประยะเวลาก็เกือบจะสองเดือนแล้วครับ ข้าวเดือนกว่าสองเดือน ใกล้เคียงสองเดือนเนาะ ก็มองดูก็ พอเบิงพอแยงครับ พอเบิงพอแยง รถไถก็ซ่อมยังไม่เสร็จเนาะ ว่าจะมาดึงน้ำหน่อย ตอนนี้ข้าว ข้าวไร่นี้ก็ถือว่า ถือว่าน่าจะผ่านอยู่เนาะ น่าจะผ่านอย.อยู่ ข้าวพื้นนาพื้นนี้ ถ้าทำนาถ้าทำเกษตรเหมือนประเทศอื่นเขาอย่างเช่นประเทศที่เขาร่ำรวยเนาะ ชาวนาเขาจะรวยเลยแหละ ชาวไร่เขารวยเนาะ เรามัน ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ ทุนผูกขาดอะไรก็ไม่รู้นะ ก็เราทำเรายิ่งจนเนาะ ชาวนาเนี่ย สำหรับประเทศ แต่ว่าประเทศอื่นที่เขาเจริญแล้วเนี่ย ชาวเกษตรกรเขามีแต่ร่ำรวยเนาะ เขาทำไร่ทำสวนทำอะไรเขาก็มีแต่ ร่ำรวย เหนื่อย ก็พามาชมข้าวที่ รอน้ำรอบสองเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ